หมอคนนี้จะเปิดกล่องแปนโดรา เตรียมใช้ของคุณให้พร้อม
คุณรู้หรือไม่ว่าในประเทศจีนมีอุตสาหกรรมมืดมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ที่สร้างขึ้นบนความทุกข์ทรมานของผู้คน นี่คือเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวเกี่ยวกับการเก็บเกี่ยวอวัยวะโดยการบังคับและเรื่องนี้ถูกเปิดเผยโดยแพทย์ผู้เป็นพยานเห็นเหตุการณ์ด้วยตาตนเองชื่อของหมอคนนี้คือเจิ้งจือเขาไม่ใช่หมอธรรมดาทั่วไปแต่เป็นอดีตแพทย์ประจำบ้านในหนึ่งในโรงพยาบาลทหารที่ใหญ่ที่สุดของประเทศจีนปัจจุบันเขาออกมาเปิดเผยตัวตนจริงเพื่อเล่าเรื่องความสยองที่หลอกหลอนเขามานานหลายสิบปีความสยองนั้นคือการผ่าตัดนำอวัยวะไตและดวงตาจากร่างของคนที่ยังมีชีวิตอยู่ เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ภายในรถตู้ชายคนนั้นซึ่งเป็นเหยื่อมีอายุไม่เกิน สิบแปด ปีถูกมัดไว้อย่างแน่นหนาเจิ้งเล่าว่าผมมองเขาเขามองตรงมาที่ผมดวงตาของเขายังเคลื่อนไหวอยู่เจิ้งได้รับคำสั่งว่าเอาลูกตาข้างหนึ่งออกมาแต่เขาปฏิเสธทว่ามีหมออีกคนเดินหน้าทำต่อเขาผ่าจากกระดูกหน้าอกลงมาถึงสะดือลำไส้ถูกนำออกมาจากนั้นจึงนำไตทั้งสองข้างออกอย่างรวดเร็วและใส่ไว้ในกล่องที่ควบคุมอุณหภูมิเจิ้งได้รับคำสั่งให้เหยียบที่ขาของชายคนนั้นเพื่อไม่ให้เขาขยับได้ตอนที่ผมกดเท้าลงไปเจิ้งเล่าว่าร่างกายของเขายังอุ่นอยู่ทำให้ผมรู้ว่าเขายังไม่ตายร่างที่ไร้การเคลื่อนไหวถูกใส่เข้าไปในถุงพลาสติกสีดำทันทีส่วนอวัยวะภายในถูกนำไปใช้ในการผ่าตัดปลูกถ่ายต่อไป เจิ้งลาออกจากกองทัพหลังจากเหตุการณ์นั้นแต่เขาไม่รู้เลยว่าความสยองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ จะกลายเป็นระบบในไม่ช้าการปฏิบัตินี้พัฒนาเป็นเครื่องจักรสังหารเชิงอุตสาหกรรมที่มุ่งเป้าไปยังนักโทษทางมโนธรรมโดยเฉพาะผู้ฝึกฝ่าหลุนกงตลอดระยะเวลากว่าสองทศวรรษมันได้กลายเป็นอุตสาหกรรมมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ที่ได้รับการรับรองโดยรัฐ เดวิดมาติสผู้เชี่ยวชาญด้านสิทธิมนุษยชนเรียกสิ่งนี้ว่าการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แบบเยือกเย็นในปี สองพันสอง เจิ้งได้ยินข่าวว่าผู้ป่วยสามารถได้รับไตที่สดใหม่จากผู้ฝึกฝ่าหลุนกงเจิ้งเตือนเจ้าหน้าที่คนนั้นว่านั่นมันไม่เท่ากับการฆ่าคนหรือหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่คนนั้นจึงบอกให้เจิ้งหนีไปโดยเร็วที่สุดเจิ้งยังได้รู้ด้วยว่าผู้ฝึกฝ่าหลุนกงแม้แต่ผู้ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะก็ถูกคุมขังอยู่ในลานหลังบ้านของสำนักงานความมั่นคงสาธารณะ มีรายงานว่าการปฏิบัตินี้ยังคงเกิดขึ้นอยู่จนถึงปัจจุบัน โรงพยาบาลที่ทำการปลูกถ่ายอวัยวะยังคงเปิดดำเนินการและยังคงโฆษณาการท่องเที่ยวเพื่อปลูกถ่ายอวัยวะต่อไป เจิ้งจื้อสามารถหลบหนีไปยังประเทศไทยได้แต่เขาได้รับการข่มขู่จากสายลับของพรรคคอมมิวนิสต์จีนในประเทศไทย สุดท้ายเขาได้เดินทางต่อไปยังประเทศแคนาดาและได้รับสถานะผู้ลี้ภัยในปี สองพันเจ็ด เขาได้เก็บบันทึกทุกอย่างไว้อย่างรอบคอบเจิ้งจื้อยอมรับว่าเขากังวลเกี่ยวกับการถูกตอบโต้จากปักกิ่งแต่เขาเชื่อว่าปัญหานี้ยิ่งใหญ่กว่าตัวเขาเองข้อความของเขาชัดเจนว่าเมื่อพรรคคอมมิวนิสต์จีนล่มสลายและต้องเผชิญการพิพากษาฉันจะขึ้นไปยืนบนแท่นพยานความยุติธรรมจะต้องมีชัย คุณคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการเปิดเผยครั้งนี้เขียนความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างเลยอย่าลืมกดถูกใจวิดีโอนี้และกดติดตามเพื่อรับชมเรื่องราวสำคัญอื่นๆต่อไป